ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ จุดชมวิวนะคะ เนินเทวดา <laughs> นี่โอ้โห วู้ วู้ สุดเสียวนะคะสุด เสียวเลยนะคะ ทุกคนก็คือจูนเป็นคนกลัวความสูงมาก แล้วก็ให้มาขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ไม่ไหวนะ จริงๆในกล้องมันอาจจะดูแบบไม่ค่อยสูงนะ แต่จริงๆมันสูงมาก โคตรสูงอะ่ะ เดี๋ยวพาไปดูมินว่ามินอยู่ไหนเออ แทนเฮ้ย เฮ้ย ใครวะน่ะ ใครวะน่ะ โอ้โหท่านั่งท่านั่ง โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าเนินเทวดานะคะทุกคน แต่ถ้าเป็นจูนอะมันจะมีอีกเนินนึงอยู่ตรงนู้น เหมาะสมคือเนินนางฟ้า <laughs> มันจะอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้น คือเหมาะสมกับตัวเองที่สุดนะ เพราะว่าแบบแค่ชื่อมันก็คือใช่แล้วอะประเด็นอะ ทำอะไรคะไปเสีย
อย่ามายุ่ง
อะไร อย่ามายุ่ง
บอกว่าอย่ามายุ่ง
<laughs> อย่ามายุ่ง ถ่าย story กับแฟนก่อนนะคะ ยิ้มและ <laughs> เป็นไง เนินเทวดา อันนี้นางฟ้ามหาเทวดาไงทุกคน มาใต้ก็คือไม่มีอะไรเนี่ย เพิ่งมาถ่ายคลิปเนี่ย มาที่เนินเทวดา คลิปแรก <laughs> ถ่ายแบบอะไรก็ไม่รู้มั่วๆไปหมดเลย นี่เขาก็จะมีแบบเป็นซุ้มรูปหัวจงหัวใจอะไรประมาณเนี้ย ทุกคนแล้วก็แบบ มีวิวแบบให้เราเดินออกไปถ่ายรูปอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ข้างหลัง ก็จะเป็นแบบซุ้มถ่ายรูปต่างๆนะ แต่แบบจูนไม่ค่อยถ่ายรูปเท่าไหร่ ก็เลยแบบมาเดินชมวิว เอาบรรยากาศอะไรประมาณนี้ วิวทิวทัศน์ก็ค่อนข้างที่จะแบบ หวาดเสียว นี่ เนินเทวดา ไง ก็เจ๋งอ่ะ เนี่ยครูแบบหล่ออ่ะโคตรหล่ออ่ะแบบหล่อมากเลยอ่ะ โอ้โห หล่อบัดใจเอาจริง นี่ครับ เขาก็เดินเดิน หาที่ถ่ายรูปอะไรอย่างงี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ นาง <laughs> เขาก็จะคือแบบว่าเป็นนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ย จะมาเดินถ่ายเนินเทวดามันก็ใช่เรื่อง <laughs> อันนี้ก็คือแบบนางฟ้าตัวเล็กๆ ตอนแรกนะทุกคนจะบอกว่ามันแต่งตัวอย่างดี แต่ว่ามันพับขากางเกงตอนแรกอะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่แบบอยู่ที่ภาคใต้นะคะ จังหวัดแบบใต้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ว่ามีสถานที่เที่ยวอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะ วันนี้จุงก็กลับแล้วก็กลับที่ลพบุรีแล้วนะคะ แต่มันต้องมีโอกาสที่จะต้องได้มาอีกนะคะ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ คนใต้ <laughs> ที่เที่ยวสวยมากค่ะที่นี่ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย